สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูนอยอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์ที่แล้ว คุณครูนอยได้ฝากท่าเปนจิมไปให้เด็กๆได้ลองทำเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย วันนี้คุณครูก็เลยมีท่าใหม่มาฝากให้เด็กๆได้ลองทำกันอีกค่ะ เริ่มจากท่าแรกเลยนะคะ ชูนิ้วโป้งขึ้นมาแบบนี้ที่ข้างขวานะคะ แล้วชูนิ้วก้อยขึ้นมาแบบนี้ที่ข้างซ้าย จากนั้นก็เอามาสลับกันเลยค่ะ เราเริ่มสลับกันเลยนะคะ 1 สลับ 2 สลับ 3 สลับ 4 สลับ 5 สลับ 6 สลับ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆพอที่จะทำกันได้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆทำได้แล้ว เราลองมาสลับพร้อมๆกันเลยนะคะ โดยนับเลข 1 ถึงเลข 10 เลยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เด็กๆเก่งมากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูน้อยก็มีเปลนยิมท่าใหม่มาให้เด็กๆได้ลองทำเด็กๆลองกลับไปฝึกลองทำที่บ้านกันดูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูน้อยก็มีเปลนจิมมาฝากให้เด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย